คิมเบอร์ลี่เช็คอินแล้วพาดูสถานที่จัดงานแต่งวันพรุ่งนี้ สวยและโรแมนติกมาก ใกล้เข้ามาแล้วค่ะสำหรับงานแต่งของคู่รักพระนางหมากปริญและคิมคิมเบอร์ลี่ที่จะถูกจัดขึ้นในวันที่ 14 กันยายน 2566 นี้ ที่ทะเลสาบโคโมประเทศอิตาลี โดยมีคนในครอบครัวและเพื่อนดาราคนสนิทไปร่วมงานอย่างอบอุ่น ล่าสุดค่ะหนุ่มหมากและสาวคิม ก็ได้บินไปถึงที่อิตาลีเรียบร้อยแล้ว รวมไปถึงแขกในงาน อย่างณเดชน์ คูกิมิยะ ยายาอุรัสยา เจมมา พายรินรดา ซึ่งแต่ละคนก็ปล่อยภาพสถานที่ภายในเมืองอิตาลีมาให้ชมอย่างจุใจ ทั้งเดินเที่ยวในเมือง ล่องเรือชมแม่น้ำ ซึ่งก็ล้วนแต่เป็นสถานที่โรแมนติก เหมาะกับการจัดงานแต่งมากๆ งานนี้เห็นแค่สถานที่จัดงานก็เชื่อว่า งานแต่งของหนุ่มหมากและสาวคิมต้องสวยงามโรแมนติก อบอวลด้วยความรักมากๆแน่ๆ
อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ